สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ เดี๋ยวนะคะมาถ่ายความคืบหน้านะคะ ที่ดินแอดแอนนะคะ นะที่ดินแอดแอนที่ติดกับแม่อ้วนนะคะแม่อ้วนนะคะ ค่ะนะที่ดิน นะกับติดกับแม่อ้วนนะคะ ซึ่ง พี่อิสระนะก็ฝากมาว่า ให้น้องแอนนะคะ ถ่ายนะคะ แม่อ้วนนะฝากบอกพี่อิสระว่าให้ ถ่ายที่ดินของแม่อ้วนให้ แม่อ้วนดูหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นจุด อยู่ตรงนี้นะคะ ที่ดินแอดแอนเนาะ ติดกับแม่อ้วนตรงนี้เลยนะคะ ของแอดแอนก็จะเฉียงเฉียงนิดนึงนะ ที่ดินก็จะเฉียงเฉียงนิดนึงนะคะ นี่นะคะนี่ก็จะเป็นเสาหลักนะ นี่ค่ะ ของแอดแอนก็จะเฉียงเฉียงตรงนี้นะคะ ตรงเสาหลักตรงนู้นเลยนะ ที่ดินของแม่อ้วนก็ นี่นะคะ ของแม่อ้วนนะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้ทำการถม เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะต่อไปนะคะนี่ อ่ะนะถ้าแม่อ้วนดูอยู่ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ ผมเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็น ที่นะ ไปดูที่ของพี่เหนียวนึ่งนะคะ อ่ะนี่ค่ะของแม่อ้วน ทำการถมเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะไปดูของพี่เหนียวนึ่งนะคะ ซึ่งติดกับ ลุงช่างนะคะ ลุงช่างอยู่ติดกับหน้าพี่ยูโรเลยนะคะ ซึ่งพี่เหนียวนึ่งเองก็เมื่อกี้ได้เข้ามาในไลฟ์สดเนาะนะคะ ก็บอกว่า น้องแอนช่วยไปถ่าย ให้พี่ดูหน่อยนะคะว่า ที่ของพี่เหนียวนึ่งเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะ นะแอดแอนก็ ถือร่มมาด้วยนะ ฝ่าความร้อนมา <laughs> นะผ่าความร้อนมานี่นะคะพี่ที่พี่ยูโร อันนี้จะเป็นที่พี่เหนียวนึ่งนะคะ นี่ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราเดินมาถึงที่พี่ของ ที่พี่เหนียวนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ตรงจุดตรงนี้เลย เพราะอันนี้จะเป็นถนน นี่จะเป็นถนนนะคะ6 เมตร นี่ค่ะ มาอัปเดต ที่พี่เหนียวนึ่งนะคะ ซึ่งเจ้าของที่บอกว่า อนุญาตให้มาถ่ายนะคะ <laughs> ให้มาถ่ายบอกด้วย จะได้รู้นะคะ นี่ก็จะเป็นหลักเนาะนูน นี่ค่ะ โอเค สวยงามมาก สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมาก นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่เหนียวนึ่งนะคะ นะบอกว่าอยู่กับ ตรงกับพี่ยูโรนะอยู่ตรงกับพี่ยูโร นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็น พี่เหนียวนึ่ง ป้าหน่อยป้าอ้วน แล้วก็แอดแอนนะคะ ที่ตรงมุมบริเวณตรงนี้นะคะ ถึงตรงนี้นะคะ นี่ อัปเดตนะคะ ซึ่งพี่อิสระก็บอกมาในไลฟ์สดว่า แม่อ้วนเพิ่นอยากเห็นนะคะ แล้วก็ พี่เหนียวนึ่งก็อยากเห็นเหมือนกันนะคะแอดแอนก็มาถ่ายให้ ป้าอ้วนนะคะ แล้วก็พี่เหนียวนึ่งนะคะ ซึ่งที่พี่เหนียวนึ่งก็จะอยู่ตรงพี่ยูโรนะคะ ซึ่งที่พี่ยูโรนี่ก็โห บดได้สวยมากเลยนะคะ นี่ โอ้ทำไมสวยจัง <laughs> นะคะ เรียบเนียนเลย นะ เรียบเนียนเลยเนาะ อุ้ย <laughs> เกือบลงหลุมเลยเมื่อกี้ <laughs> เดินเกือบลงหลุมเลยนะคะ อ่ะนะ พี่เหนียวนึ่งนะคะ ก็อยู่ติดกับที่ไร่ของลุงช่างด้วยนะคะ นี่อันนี้ก็จะมีน้ำนะคะ อันนี้ก็น่าจะทำนาได้แล้วนะมีน้ำ <laughs> มีน้ำอ่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะไป นู่นนะคะ จนไปถึงนู่นเลยนะคะ FC นู่นนะคะที่แอน ป้าอ้วน นะแล้วก็พี่หน่อยพี่เหนียวนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้ว่า ท่านใดนะจะมาสร้างบ้านอยู่ก่อนนะแต่ว่าเมื่อกี้พี่เหนียวนึ่งบอกว่า อุ้ยเรามาสร้างบ้านกัน นะคะแล้วทำไมเราถึงไม่ไปยืนอยู่ต้นร่มต้นไม้เนาะ แหม มีร่มแหม มีร่มแล้วก็ทำเป็น นะก็คืออยู่ติดกับสวนยางเด้อนี่นะ นี่ร่มรื่นเลยสวนยางร่มรื่นมาก มีต้นไม้ด้วยนี่พี่เหนียวนึ่งนี่ เนี่ย ของพี่นะของพี่ก็อยู่ติดกับต้นไม้เลย มีต้นไม้หนึ่งหูร่มเงาเลย นะถ้าพี่สร้างบ้านหลังนี้นะ ด้านหลังก็จะมีต้นไม้ร่มเงาเลยพี่ ต้นไม้เนี่ยพี่ไม่ต้องตัดก็ได้ เนี่ยไว้ร่มเงาแบบนี้เลยนะ <laughs> แต่ว่าตัดแต่งกิ่งนิดหนึ่งก็ยังดีหรือว่ายังไงนะก็แล้วแต่พี่แล้วกันเนาะ นี่นะคะ อัปเดตอัปเดตอัปเดต นะต้นไม้ ก็เป็นต้นไม้ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ นะคะเป็นสวนยางของ แม่แอนะคะแม่แอก็จะเป็น นางรำนะคะที่อยู่ จำปาดงนะคะนางรำ ก็บางทีมีงานใหญ่ๆใช้คนเยอะๆแม่แอก็ได้มารำนะคะก็เพิ่นก็จะมีกระท่อมอยู่ในสวนยาง ติดนะติดกับที่ดินนะคะของ พี่เหนียวนึ่งนะคะแล้วก็ ป้าหน่อยนะคะป้าหน่อยพากินพาเที่ยวแล้วก็ป้าอ้วนนะคะป้าอ้วนนิว ป้าแม่อ้วนนิวยอร์กหรือเปล่าเนาะนะคะ <laughs> เพราะว่าต้นไม้หลังของแอนเนี่ยมันจะเป็นต้นไม้ที่มีแต่หนามมากเนี่ยมันมีหนามแบบนี้เลยนะทุกคน นะแอนก็เลยเอาออกนะเห็นไหมต้นไม้ที่มีหนาม แอนก็เลยเอาออกนะคะเพราะว่า ที่บ้านเขาถือ ถ้ามีต้นไม้ที่เป็นหนามเนี่ยมันจะทิ่มแทงนะอะไรประมาณนี้แอนก็เลยเอาออกให้หมดเลยนะต้นไม้ ก็เป็นแต่ที่ดินเปล่าๆว่างๆอยู่ นี่ค่ะอ่ะ นี่ค่ะเป็นที่ดินของแม่อ้วนนะคะ อ่ะนี่ถึงถมถึงตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ ก็จะมีต้นไม้อยู่นะคะ โอ้ดีมากเลยนี่ขนาดเดินมากลางแดดนะกล้องยังไม่ลงเลยปกติกล้องจะไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ นะของแม่ก็ติด ของแม่อ้วนก็ติดน้องแอนเลยนะคะลูกแอนเลยนะคะ อ่ะต่อไปนะถ้าแม่มาสร้างบ้านเด้อนะก็จะได้อยู่ใกล้ๆกับน้องแอนเลยนะคะ ถ้าแม่ ไม่ได้มาอยู่ นานๆมาครั้งก็ฝากให้น้องแอนดูแลบ้านได้นะ ดูแลทำความสะอาดบ้านได้นะแม่นะ <laughs> นี่ค่ะ เอา นี่ก็คือพอดีแม่อ้วนเป็นถมดินเนาะถมดินเสร็จแล้วแอนก็เลยดินมันก็เลยไม่ได้ไหลไปตรงไหน ก็โชคดีไป นะก็คือดินทางฝั่งนี้มันไม่ได้ไหลนะมันก็ยังยึดกันอยู่ มันก็ยังขี่กันอยู่นะ <laughs> นะเราไม่ต้องทำกำแพงกั้นดิน ไม่ต้องทำกำแพงกั้นดินเนาะ นะพอดีแม่ถมแต่เรามาดูด้านนี้ นะมาดูด้านนี้แต่อันนี้คือยังไม่ได้ถมเนาะข้างที่ติดแอนด้านนี้ยังไม่ได้ถมนะก็เลยทำให้ดินมันไหล ดูตรงนี้นะ FC มันเป็นโอ้โหรูโบเลย รูโบเลยนะตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ดินมันไหลออกเลย โอ้โหกลายเป็นเหมือนแบบไปขึ้นเขาอะไรประมาณนี้ ดูดิ ดูเห็นไหมดินมันไหลลงเป็นพูนเลยพี่น้องก็เลยว่าเดี๋ยวเวลามีรถไถมาให้เขาดันดินขึ้นมาใหม่ให้มันมาโปะร่องตรงนี้ไว้ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันไม่ได้ตกไงมันจะได้แน่นอยู่กับอัดอยู่ตรงนี้แต่ถ้าฝนตกหนักๆมันไม่ได้มันก็ไหลไปเหมือนเดิมก็คือตรงนี้ยังไม่ได้ถมดินเนาะ ดินเราก็เลยไหลไป ไหลไปเนี่ยนะคะ นี่มีสวนยาไม่ใช่มีต้นยางนาหนึ่งต้นนะคะเพาะเชื้อเห็ดระโงกไว้กินแล้วนะคะ แอนก็เพาะเชื้ออันนี้ก็ใส่ปุ๋ยแล้วต้นมะม่วง อันนี้ต้นผักเม็กนะคะผักเม็ก เนี่ยต้นผักเม็กนะคะนี่เดี๋ยวตอนเย็นมารดน้ำนะคะอันนี้เพาะเชื้อเห็ดแล้ว เพาะเชื้อเห็ดระโงกแล้วนะระโงก เหลืองแล้วเนี่ยต้นนี้ นะปีหน้าเราคงจะได้กิน ไม่2 ปีอันนี้ต้นลิ้นจี่อันนี้ก็จะเป็นต้นลิ้นจี่นะคะนี่ ต้นลิ้นจี่อันนี้ก็จะเป็นต้นนี่ใบเตยโอ้โห ใบเตยเจอน้ำเจออะไรแข็งแรงแล้ว โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็อัปเดตให้ FC